สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับ ขึ้นซีซั่น3แล้วนะครับ ย้อนไปสัก 80 กว่าตอนเนาะโคนันเขาก็ตามหาเบาะแสองค์กรชุดดำยังไม่ได้อะไรมากเลยเนาะ ก็ต้องดำเนินกันต่อไปด้วยประการฉะนี้นี่เองนะครับ โดยที่ว่าคดีใน episode นี้นะครับผมที่เป็น episode แรกของปี 3 นะครับจะเป็นคดีที่มีชื่อว่าคดีปริศนาค้นหาที่เกิดเหตุลักพาตัวครับผม ซึ่งมันมี keyword เยอะปกติผมแซวนะว่าในชื่อตอนเนี่ย มีแบบว่ารายชื่อวิชาชีพแบบนี้ คนคนนี้ก็น่าจะตายนะ หรืออีกอันนึงก็แซวว่าคดีฆาตกรรมในห้องสมุดใช่ไหมก็ฆ่ากันในห้องสมุด ถ้าเกิดว่าเป็นคดีฆาตกรรมในโรงพยาบาลก็ฆ่ากันในโรงพยาบาลนะครับแต่ episode นี้เนี่ยไม่ได้มีแบบว่าคำนามอะไรที่ใส่เข้ามาแบบฆ่าใครหนอ หรือแบบว่าเป็นสถานที่ที่เจาะจงขนาดนั้นนะครับเป็นการแบบว่าพูด adverb adjective เข้ามาซะเยอะเลยนะก็คือแบบที่เกิดเหตุลักพาตัวนะครับผมพวกโคนันก็จะไปต้องไปค้นกันแล้วว่าที่เกิดเหตุนั้นมันเป็นอะไรยังไงครับซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นคดีของพวกแก๊งนักสืบเยาวชนกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็จะมีความน่ารักน่ารักของรันกับโคนันเนี่ยใส่เข้ามาด้วยนะคือให้รู้เลยว่าถ้าเป็นรันเนี่ยนะต่อให้เป็นโคนันคุงก็ตามนะครับถ้าหากว่าทำให้ไม่พอใจคาราเต้ก็ลงได้เหมือนกันนะครับนี่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าคดีใน episode ที่ 89 นี้จะมีอะไรให้เราได้พูดคุยสนุกสนานกันบ้างครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็จะมีการว่าด้วยเรื่องของโคนันเดินกับรันอยู่ครับรันเนี่ยก็จะมีการบ่นตุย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 ของคุณเธอไปนะครับว่าเขาเนี่ยนะถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายนึงเล่นมาแบบนี้ฉันก็จะสวนไปแบบนั้นก็จะมีรูปแบบการคิดในหัวของเขาว่าแบบจินตนาการเนาะว่าถ้าเกิดว่าเจอคู่ต่อสู้ในการแข่งขันคาราเต้ที่จะมาถึงเขาจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีการพูดของโคนันนะว่าด้วยความเป็นชินอิจิเขาก็จะรู้ว่ารันเนี่ยเป็นคนยังไงในแง่ของการแข่งขันคาราเต้ครับจะมีความจริงจังจะมีการแบบว่าบ่นนู่นบ่นนี่ออกมาเพื่อให้แบบตัวเองสามารถจินตนาการการต่อสู้ออกมาให้ได้มากที่สุดเพื่อคว้าชัยชนะมาให้ได้นะครับโดยที่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีการบอกกับโคนันคุงว่าโคนันคุงไปเชียร์พี่ด้วยนะคือปกติแล้วเนี่ยก็จะไปกับโรงเรียนกันเฉยๆใช่ไหมครับสำหรับพี่รันกับน้องโคนันคุงใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคือไปโรงเรียนแล้วก็มีการฝากฝังกับโคนันคุงไว้นะว่าถ้าเกิดว่าพี่แข่งตอนเย็นเนี่ยก็มาดูการแข่งของพี่ด้วยนะครับมีการฝากตัวนี้ไว้ซึ่งโคนันคุงก็ได้เลยครับผมก็รักษาสัญญาไว้นะโดยรันก็จะมีการขู่เพิ่มเติมเล็กน้อยว่าถ้าโคนันคุงไม่มาแล้วก็นี่เลยปึ้งเขาให้นะครับผมถีบเสาไฟฟ้านะดีเสาไฟฟ้าไม่ร้าวนะโดยที่ว่าขณะถีบนะครับมันก็จะมีพวกเด็กๆวิ่งผ่านกลุ่มนั้นถึงกระตกกระใจเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่สาวคนนั้นเขาโกรธอะไร ซึ่งโคนันรับปากแล้วเดี๋ยวเจอกัน4 โมงแล้วโคนันก็ไปโรงเรียนครับผมซึ่งวันไปโรงเรียนของโคนันมันก็คงไม่มีอะไรหรอกครับแต่ทีนี้รู้เลยว่าตอนที่ออกมาจากโรงเรียนแล้วเนี่ยคือแบบเลิกเรียนแล้วกำลังจะไปตามที่สัญญากับพี่รันไว้ก็คิดว่าน่าจะไปได้เลยนั่นแหละครับแต่ว่าโคนันเขาก็รู้นะว่าสิ่งที่จะทำให้มันเป็นอุปสรรคเนี่ยก็คือว่าพวกแก๊งนักสืบเยาวชนเกนตะมิซึฮิโกะอายุมินั่นแหละนะถ้าเกิดว่าจะมารั้งตัวโคนันให้ไปเที่ยวไปเล่นอะไรพวกนี้ที่นู่นหลังเลิกเรียนอะไรพวกนี้โคนันไม่ไปเพราะว่า สัญญากับพี่รันไว้แล้วก็ต้องไปตามสัญญาแต่ทีนี้นะครับมิซึฮิโกะเนี่ยเขามีอุปกรณ์บางอย่างมาอวดโคนันคุงซะด้วยอุปกรณ์นั้นนะครับก็จะเป็น Wide Band Receiver โดยที่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นวิทยุดักฟังสัญญาณโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับมิซึฮิโกะเองเป็นเด็กป.1 จริงไหมเนี่ยนะไปหาอุปกรณ์แบบนี้มาเล่นพิเรนพิเรนอะไรแบบนี้ได้นะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้มันผิดกฎหมายอย่างชัดเจนได้นะกับการที่ว่าเราไปแอบฟังพวกนู่นพวกนี่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งอายุมิจังก็เป็นคนเตือนนะครับผม ศีลธรรมนะมิซึฮิโกะคุงไม่ควรไม่ควรนะครับแล้วมิซึฮิโกะบอกว่าอะไรรู้ไหมอันเนี้ยมันสะท้อนจิตวิทยามนุษย์เลยนะครับท่านผู้ชมว่าคนเรานะครับเวลาทำอะไรแย่ๆมักจะมีเหตุผลให้กับการกระทำนั้นของตัวเองเสมอมิซึฮิโกะบอกว่าพวกเราแค่แอบฟังนะครับพวกเราไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะครับซึ่งบอกอย่างนี้ไปปุ๊บคนนั้นก็กุมขมับทีนึง แต่อย่างนั้นมันก็ผิดอยู่ดีไม่ใช่เหรออะแต่ว่าใดๆก็ตามแล้วตอนนี้โคนันไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวต้องไปดูพี่รันแข่งคาราเต้นะซึ่งก็ไม่ได้บอกอะไรพวกนี้กับพวกมิซึฮิโกะหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกมิซึฮิโกะอาจจะตามมาหรือไม่หรืออาจจะมีประเด็นยื้อๆอะไรพวกนี้ให้โคนันไปไม่ทันเนาะแต่ครั้นี้นะครับมิซึฮิโกะเขาก็สาธิตวิธีการใช้งานนิดหน่อยนะว่าเขาเนี่ยอยากจะแบบเฮ้ยฟังเสียงคนนู้นคนนี้ซิเป็นอะไรยังไงซึ่งก็ฟังไปฟังมานะครับโคนันก็เตรียมที่จะออกจากสมรภูมิแห่งนั้นแล้วและขณะที่กำลังจะไปนะครับโคนันก็ได้ยินเสียงผ่าน receiver ตรงนั้นมาคือเสียงที่ดังออกมาเนี่ยมันมีการพูดประมาณว่าลูกสาวของแกอยู่กับฉันแล้วซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นว่าเอ๊ะมีเรื่องของการลักพาตัวหรือเปล่าว่าคนร้ายลักพาตัวเด็กหรอซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีการคุยโดยที่ว่าเป็นผู้ชาย2คนคนนึงน่าจะเป็นพ่อของลูกสาวที่ไอ้โจรคนนี้มันบอกแหละส่วนอีกคนนึงก็เป็นโจรนะครับโดยที่ว่าพอบอกว่าเป็นคดีลักพาตัวตรงนี้โคนันเนี่ยตอนนี้ผมเชื่อเลยว่าเขาจะก้ำกึ่งๆนะครับว่าคือหนึ่งเลยก็ไม่สามารถระบุตัวได้ด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอาจจะต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจไหมอีกใจหนึ่งก็แน่นอนครับผมด้วยสัญชาตญาณของโคนันความเป็นห่วงเวลาเกิดคดีอะไรพวกนี้ก็พอมีอยู่แล้วคราวนี้นะครับในเมื่อพวกมิซึฮิโกะคะยั้นคะยอเหลือเกินว่าถ้ามันอันตรายขึ้นมาจริงๆเด็กที่ถูกจับเป็นตัวประกันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยขยี้โคนันสเละเทะเลยครับโคนันก็เลยว่าเอาโอเคงั้นก็เดี๋ยวรีบไขคดีตรงนี้แล้วรีบไปดูรันแข่งกันแล้วกันเนาะซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีข้อมูลว่าไอ้ receiver ของมิซึฮิโกะนะมันจะรับสัญญาณได้ในระยะรัศมี1กิโลเมตรจากจุดนี้ครับผมซึ่งหมายความว่ามีรัศมี1กิโลเมตรในเมืองแห่งนี้ที่ต้องไปตามรอยกันใช่ไหมโคตรกว้างเลยครับผมทีนี้ทำไงดีจำได้ว่าเมื่อกี้เอ๊ะที่คุยกันมีแวบๆด้วยว่ามีเสียงรถไฟพอมีเสียงรถไฟโคนันก็หยิบอุปกรณ์มาเลยครับผมเป็นอุปกรณ์คล้ายรูปสมุดที่มีแผนที่อันนี้ก็คือดร.อากาสะเป็นคนทำให้ใช่ไหมโดยตอนนี้นะครับก็ต้องระบุแล้วว่าสถานที่ที่รถไฟผ่านมันน่าจะเป็นสายเบกะจากตรงนี้อ่ะซึ่งตรงนี้พอบีบระยะทางปุ๊บครับรัศมีจากตรงนี้ไปเชื่อมตรงนั้นมันจะเหลือรัศมีประมาณ600เมตรให้เราได้หากันนะครับโดยที่ว่าตอนนี้เนื้อหาที่คนร้ายกับโจรมีการคุยกันนะคือรู้แล้วว่ามีการลักพาตัวลูกสาวโดยที่ว่าโจรเนี่ยมันก็จะมีการบอกให้คุณพ่อเนี่ยออกมาที่หน้าระเบียงเป็นเพราะว่าโจรเนี่ยมันน่าจะแอบส่องอะไรบางอย่างแล้วก็ จะให้ทำนู่นทำนี่แล้วก็จะเช็คด้วยว่ามีการทำอะไรตุกติกพิรุธแจ้งตำรวจอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับซึ่งก็มีการขู่อยู่แล้วนะครับว่าแกห้ามแจ้งตำรวจเป็นอันขาดเพราะลูกสาวแกอยู่กับฉันถ้าเกิดว่าแกทำอะไรตุกติกแล้วก็ลูกสาวแกตายแน่ๆเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีการขู่ตรงนี้แหละทำให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็ต้องแบบทำอย่างไม่มีอะไรขัดขืนได้เลยนะครับแล้วทีนี้โคนันก็ต้องสังเกตแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องไปหาอพาร์ตเมนต์ในระยะรัศมี600เมตรตรงนั้นใช่ไหมโดยที่นี่เบาะแสอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่คุยโทรศัพท์เหมือนจะมีการให้ถอดไอ้ส่วนดาวเทียมรับสัญญาณพวกโทรทัศน์อะไรพวกนี้ออกไปด้วยนะโดยไอ้ดาวเทียมที่มีการติดที่ระเบียงอพาร์ตเมนต์หรือพวกแมนชั่นต่างๆมันจะหันไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้คือพวกอพาร์ตเมนต์แมนชั่นที่มีดาวเทียมติดในลักษณะนี้คือเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเบาะแสตรงนี้ปัดตกไปเอามาหาอะไรเพิ่มเติมไม่ได้เลยนะครับแล้วคราวนี้ก็จะมีการโทรอีกแล้วครับผมโจรเนี่ยมันจะมีการวางๆโทรๆนะครับโชคดีว่าไอ้ที่รับสัญญาณอันนี้ของมิซึฮิโกะดูแล้วมันจะบันทึกตัวรับสัญญาณได้นะว่ามันรับสัญญาณจากโทรศัพท์มันรับสัญญาณจากโทรศัพท์เครื่องไหนอะไรยังไงมานะครับโดยเนื้อหาของการคุยรอบนี้นะครับคุณพ่อเขาได้รับโทรศัพท์จากโจรโจรมันสั่งให้แก้ผ้าคือแก้ผ้าตรงระเบียงนะครับผมอันนี้ก็อุจจาตาใช้ได้นะถ้าเกิดว่าใครเดินผ่านนะครับแล้วแม่งมีคนเดินผ่านจริงๆโจรเนี่ยมันแอบดูอยู่จริงๆนะคือมันเนี่ยมีการส่องว่าโอเคเอ็งแก้ผ้าแล้วนะ ด้านล่างนั่นนะมีพวกแก๊งนักเรียนเดินผ่านด้วยโบกมือเฮ้ยโบกมือโบกมือแก้ผ้าโบกมือโบกมือเอ๊ยยังไม่เห็นเหรอพูดสวัสดีทักทายเขาหน่อยซิซึ่งคุณพ่อเองนะครับคืออันเนี้ยมันเป็นความรักลูกที่แบบเข้าใจได้จริงๆนะว่าเขายอมทำทุกอย่างที่มันน่าอายอะไรแบบนี้เลยและทีนี้เนี่ยผู้หญิงใช้คำว่ากลุ่มหนึ่งก็แล้วกันที่เดินมาด้านล่างเนี่ยเขาก็เห็นแล้วก็ว้ายกรี๊ดโอ้ยเป็นแบบไอ้ตาลามกอะไรพวกนี้เนาะคืออันเนี้ยเขาไม่รู้เบื้องหลังนะครับพวกผู้หญิงจะตกใจก็คงไม่แปลกอะไรแล้วคราวนี้ก็จะมีการพูดของโจรที่เป็นเบาะแสได้แล้วคือโจรมันจะบอกว่าเป็นยังไงล่ะพวกเด็กม.ปลายใส่ชุดปกกะลาสีได้รับการทักทายจากผู้ชายแก้ผ้าแบบนี้น่าจะเป็นภาพที่น่าดูชมเชียวนะซึ่งพอบอกว่าเป็นนักเรียนชุดปกกะลาสีใช่ไหมครับซึ่งตัวนี้ดูแล้วก็เป็นนักเรียนหญิงใช่ไหมถ้าเป็นนักเรียนหญิงแล้วก็อาจจะเป็นโรงเรียนสตรีก็ได้ถ้าเป็นโรงเรียนสตรีแล้วก็น่าจะต้องมีโรงเรียนสตรีเซจุนแล้วก็เป็นโรงเรียนสตรีเบกะอยู่ตรงนั้นแต่ยังไงดีว่าซึ่งตัวนี้อายุมิจังเขาจะให้ข้อมูลกับโคนันได้แบบสามารถระบุโรงเรียนได้เลยนะครับคือโคนันตอนนี้เขาติดอยู่ว่าเขาไม่รู้ว่าโรงเรียนไหนใส่ชุดปกกะลาสีใช่ไหมครับอายุมิจังเขาบอกว่าเขาเนี่ยลังเลอยู่2โรงเรียนนี่แหละถ้าเป็นโรงเรียนสตรีเซจุนแล้วก็จะมีการใส่ชุดในลักษณะของสูทแต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนสตรีเบกะจะใส่ชุดปกกะลาสีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วบีบอีกนะครับก็คือจากรัศมีโรงเรียนของเราเมื่อกี้บีบมามีช่วงรัศมีของสถานีสายเบกะแล้วก็บีบมาให้มีรัศมีเป็นโรงเรียนสตรีเบกะตรงนี้อีกแล้วก็จะเหลือรัศมีแค่300เมตรเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ลองตามๆกันต่อซิน่าจะเป็นตรงไหนนะโดยระหว่างนี้นะครับโจรมันก็จะขยี้เพิ่มนะครับบอกว่าแกร้องเพลงหน่อยได้ไหมร้องเพลงไปเลยแล้วก็ให้มันแบบดังสุดๆนะคนจะได้แบบว่ามองแกแล้วแกก็จะได้อับอายขายหน้ายังไงซึ่งอันนี้คุณพ่อก็ต้องทำครับผมคือตอนนี้สั่งอะไรก็คือทำหมดนะพอร้องเพลงไปร้องเพลงมาพวกเราก็ต้องเงี่ยหูฟังซิว่ามีอพาร์ตเมนต์ไหนแมนชั่นไหนที่เขาแบบร้องเพลงอยู่ตรงระเบียงหรือเปล่าปรากฏว่าตรงนี้ก็คือไม่มีเสียงเลยนะครับแต่ตรงนี้มีเสียงแทรกเข้ามา คือเป็นเครื่องตอกเสาเข็มครับผมซึ่งเครื่องตอกเสาเข็มตัวนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเขตก่อสร้างแต่อันเนี้ยจะเป็นเขตก่อสร้างตัวไหนเราจะรู้ได้อย่างไรตรงนี้ก็ชี้ไปเลยนะครับเกนตะชี้ให้บอกว่าเนี่ยมันมีรถขนของก่อสร้างตัวนั้นน่ะถ้าเราตามรถคันนั้นไปแล้วก็น่าจะไปถึงเขตก่อสร้างที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ได้หรือเปล่าตรงนี้ตามไปปุ๊บนะครับผมปรากฏว่ามาถึงที่ก่อสร้าง ตรงนี้มีแมนชั่นอยู่พอสมควรแต่ว่าตอนนี้รัศมีจะบีบลงมาเหลือแค่150 เมตรแล้วครับแล้วต่อมาเลยโจรมันก็จะพูดเหมือนกับว่าชมแนวประชดนะครับบอกว่าฉันน่ะเชื่อแกจริงๆเลยที่แกยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวของแกได้ขนาดนี้ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นเพราะฉันก็เคยเป็นพ่อคนเหมือนกันเป็นพ่อคนที่1ปีที่แล้วฉันต้องสูญเสียลูกสาวไปจากที่ลูกสาวฉันตกจากดาดฟ้าเป็นดาดฟ้าของแมนชั่นที่แกดูแลอยู่ยังไงล่ะซึ่งผู้ชายคนนั้นเขาฟังปุ๊บเขาก็รู้ทันทีนะครับว่าไอ้โจรที่ลักพาตัวลูกสาวเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีชื่อว่าโทมิโดโกโร่ครับผมซึ่งคุณโทมิโดโกโร่คนนั้นเนี่ยเขาสูญเสียลูกสาวไปจากที่เขาดูแลปุ๊บเขาก็จะมีการพูดทันทีว่าที่ลูกสาวคุณตกจากดาดฟ้าตรงนั้นน่ะมันเป็นเพราะว่าอุบัติเหตุซึ่งโจรที่ชื่อโทมิโดโกโร่คนนี้เขาก็ไม่ยอมรับนะครับเขาบอกว่ามันเป็นความผิดแกเพราะแกไม่ล็อกกุญแจดาดฟ้าแมนชั่นตอนนั้นไว้ลูกสาวฉันก็เลยขึ้นไปแล้วก็เผลอตกจากดาดฟ้าตายยังไงล่ะโดยตัวนี้ก็จะบอกไปนะครับว่าที่จริงตอนนั้นไอ้ตรงดาดฟ้าเนี่ยกุญแจประตูมันเสียแล้วตอนนั้นก็ไม่คิดไงว่าจะมีใครแบบขึ้นไปเล่นอะไรพวกนี้หรือเปล่าปรากฏว่าเป็นลูกสาวของโทมิโดโกโร่คนนั้นแหละครับขึ้นไปเล่นแล้วก็เกิดเหตุเสียชีวิตแบบนี้จนตายไปนั่นเองครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นความแค้นที่เกิดจากอุบัติเหตุนะตรงนี้ผมขอแวะข้างทางนิดนึงนะครับท่านผู้ชมคืออันนี้นะครับมันเป็นคดีในรูปแบบของโคนันที่เราใช้คำว่าซาคะอุรามินะครับผมซาคะอุรามิคือมันมีคนคนหนึ่งเนี่ยที่อาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของเหตุไม่คาดฝันเรื่องของเหตุสุดวิสัยอะไรบางอย่างแล้วทีนี้อีเหตุตรงเนี้ยมันไปสร้างความเจ็บแค้นให้กับอีกคนนึงซึ่งคนที่อาจจะใช้คำว่าไม่ได้ผิดก็ได้ตรงเนี้ยผมขอเรียกว่า A ใช่ไหมแล้วก็จะมี B ซึ่ง B คนเนี้ยเขาไปได้รับผลกระทบอะไรบางอย่างจากที่ A เขามีการกระทำใช่ไหมครับและเขาก็ไปแค้นฝั่งเดียวซึ่งอีคำว่าแค้นฝั่งเดียวภาษาญี่ปุ่นเขาใช้คำว่าซาคาอุรามิซึ่งมันจะเกิดได้ในบางกรณีของโคนันด้วยเนี่ยเห็นเคสประมาณนี้ปุ๊บอะผมอะไปนึกถึงคดีของขวัญอันตรายที่อยู่ในของปีหนึ่งอะครับที่ว่าคุณหมอเนี่ยเขามีการผ่าตัดไส้ติ่งนะแล้วตอนนั้นน่ะเด็กที่มาผ่าไส้ติ่งก็คือไม่รอดแล้วคุณพ่อเนี่ยก็กลายเป็นแค้นคุณหมอที่ไม่สามารถรักษาลูกชายของตัวเองได้ทั้งๆที่คุณหมอก็บอกแล้วว่าเคสนั้นเนี่ยมันเป็นเคสที่ว่าลูกชายของคุณมาถึงโรงพยาบาลช้าไปตอนนั้นก็คืออาการแย่แล้วเนี่ยเห็นไหมคนร้ายก็เลยมีการแค้นคุณหมอแล้วก็ต้องการมาล้างแค้นคุณหมอโดยการแบบว่าจะมาจัดการกับลูกชายของคุณหมออีกทีหนึ่งด้วยนะครับพอนึกโยงมาของคดีนี้ปุ๊บก็มันก็คล้ายๆกันอยู่นะกับการที่ว่าผู้ชายคนนึงมีลูกสาวและทีนี้ลูกสาวก็เหมือนเล่นซนนั่นแหละครับไปตกดาดฟ้าตายอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็เลยทำให้เขาแค้นอยู่ฝั่งเดียวครับผมทั้งๆที่คุณพ่อเขาพูดเนี่ยมันก็พอจะมีเหตุผลนะแม้ว่าในเชิงของการดูแลรักษาดาดฟ้ากุญแจเสียอะไรพวกนี้มันช้าไปหน่อยแต่สุดท้ายแล้วด้วยความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมก็คิดว่าคุณพ่อก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นไม่ได้ไปทำให้ลูกสาวเขาตายไปผลักตกอะไรพวกนี้มันก็ไม่ใช่ถึงขั้นนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็มองได้อีกมุมหนึ่งว่าผู้ชายคนนี้อาจจะไม่ได้ผิดขนาดนั้นผู้ชายอีกคนนึงนี่แหละที่แค้นอยู่ฝั่งเดียวเลยครับแวะข้างทางเสร็จนะครับผมกลับเข้าสู่เส้นของคดีเราต่อนะครับโดยในเมื่อตอนนี้คนร้ายเขาแค้นอยู่ฝั่งเดียวแล้วเขาก็รู้สึกว่า ไม่ยอมให้อภัยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าเขาก็ต้องการล้างแค้นด้วยทางใดทางหนึ่งนั่นแหละครับถ้าแกไม่ทำตามที่บอกฉันก็จะฆ่าลูกสาวแกแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะได้เห็นว่าจุดมุ่งหมายของไอ้โจรคนนี้มันคือการให้ผู้ชายคนนั้นฆ่าตัวตายโดยที่ตัวเองมือไม่ได้เปื้อนเลือดเลยคือถ้าแกยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวของแกจริงๆแล้วก็เขาก็เตรียมตัวปิดบัญชีแล้วด้วยการที่บอกให้ไอ้คุณพ่อเนี่ยไปเอามีดมาแล้วก็มายืนตรงหน้าระเบียงเหมือนเดิมซึ่งตรงนี้โคนันรู้ทันทีเลยว่าจะให้คุณพ่อฆ่าตัวตายแล้วก็ตัวเองจะได้ไม่เป็นคนผิดอะไรยังไงเลยใช่ไหมและทีนี้คำสั่งสุดท้ายคือเอามีดแทงคอตัวเองซะซึ่งจังหวะไปเอามีดนี่ก็ต้องกลับมาที่ฝั่งของโคนันนิดนึงด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ยโคนันกำลังจะระบุได้แล้วครับว่าไอ้อพาร์ตเมนต์ของผู้ชายคนนั้นอยู่ตรงไหนคือตอนที่คุยกันก่อนหน้านี้มันจะมีเสียงรถไฟวิ่งผ่านซึ่งรถไฟที่วิ่งผ่านในเส้นทางของรางรถไฟตอนนั้นนะครับโคนันก็เอา receiver มาฟังซิว่าเอ้ยรถไฟมันเชื่อมจากทางผู้ชายคนนั้นมาและเดี๋ยวก็จะต้องมีการวิ่งผ่านทางนี้ใช่ไหมโคนันก็จะมีการนับเวลาได้ 8.2 วิครับผมพอนับได้ 8.2 วิปุ๊บก็จะรู้ระยะทางแล้วว่าคนร้ายน่าจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ระยะห่างจากตรงเนี้ยราวๆหลักร้อยถึง200 เมตรแน่ๆเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่ารถไฟเนี่ยมันวิ่งด้วยความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเร็วต่อ1วินาทีก็จะเป็น 27.8 เมตรนะครับที่กะจากระยะทางเมื่อกี้ที่นับเวลาก็ใช่แล้ววิ่งไปปุ๊บเจออพาร์ตเมนต์ของผู้ชายคนนั้นซึ่งตอนนี้ก็เข้าถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วที่ว่าไอ้โจรมันต้องการให้ผู้ชายคนนั้นฆ่าตัวตายสุดท้ายแล้วคุณพ่อก็คงต้องยอมทำนะครับแล้วขอได้ไหมว่าก่อนที่ฉันจะแทงคอตัวเองเนี่ยขอได้ยินเสียงของลูกสาวตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายนะและทีนี้เสียงของจุนโกะจังนะครับที่เป็นลูกสาวของคุณพ่อคนนี้เนี่ยเขาก็จะมีการโวยวายด้วยเสียงของเขาว่าอึดอัดนู่นนี่กลัวแล้วก็มีกลิ่นยางอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพอบอกมีกลิ่นยางปุ๊บหรือว่าอาจจะอยู่ใกล้ๆโรงงานยางตรงไหนว่าพอมองไปปุ๊บโอ้โหมีแมนชั่นเยอะเหลือเกินแต่ว่าแมนชั่นที่อยู่ใต้ลมก็น่าจะเป็นตรงนั้นและทีนี้โคนันก็จะนึกถึงว่าเอ๊ะมันจะต้องมีแมนชั่นหนึ่งที่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้โจรมันบอกว่ามันจะให้ผู้ชายคนนั้นได้รับความเจ็บปวดแบบเดียวกับที่เคยรับความเจ็บปวดก็คือเป็น keyword ว่าดาดฟ้าเพราะฉะนั้นแล้วแมนชั่นนั้นแน่ๆพอแมนชั่นนั้นมีดาดฟ้าที่น่าจะส่องสังเกตการอพาร์ตเมนต์ของผู้ชายคนนั้นได้โคนันก็เลยรีบวิ่งไปที่นั่นเลยนะครับโดยไปกับเกนตะนะแล้วก็บอกให้มิซึฮิโกะกับอายุมิเนี่ยไปแจ้งตำรวจให้เรียบร้อยแล้วโคนันที่วิ่งวิ่งวิ่งไปปุ๊บก็สามารถที่จะขึ้นมาที่ดาดฟ้าแล้วก็จัดการกับคนร้ายไปได้โดยการเตะไอ้ receiver อันนั้นของมิซึฮิโกะนั่นแหละครับเตะโป๊ะเขาให้โจรโดนปุ๊บก็ถือว่าเคลียร์นะครับและโคนันก็ต้องรีบวิ่งไปที่โทรศัพท์ของคนร้ายแล้วก็บอกกับคุณพ่อจุนโกะว่าตอนนี้จุนโกะปลอดภัยแล้วครับคุณพ่ออย่าทำอะไรตัวเองนะอ่ะถือว่ารอดนะครับผมคุณพ่อก็โอ้โหคุกเข่าดีใจแบบ โล่งอกมากว่าแบบลูกสาวของตัวเองปลอดภัยแล้วนะครับแล้วคราวนี้เกนตะก็วิ่งตามมาซึ่งอันนี้ก็ได้รู้แหละนะครับว่าโคนันมากับเกนตะเนี่ยด้วยความเร็วของโคนันก็น่าจะเร็วกว่านะครับเกนตะขึ้นมาปุ๊บเอ้าคนร้ายโดนจัดการไปแล้วฉันกะว่าจะมาช่วยนายจัดการคนร้ายซะหน่อยนะโคนันซึ่งโคนันก็เลยไม่อยากให้รู้สึกว่าฉันเป็นคนจัดการกับคนร้ายด้วยตัวเองนะอะไรขนาดนั้นก็เลยบอกกับเกนตะไปว่า ฉันมาถึงแล้วคนร้ายเขาก็พลาดล้มตึ้งไปแล้วก็เสียท่าไปเองนะเกนตะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเกนตะก็คงรู้สึกว่าฉันก็คงไม่ได้เป็นตัวถ่วงเพื่อนขนาดนั้นมั้งนะพอจบจากตรงนี้ไปนะครับตำรวจก็มารับตัวคนร้ายไปเป็นที่เรียบร้อยจับขึ้นรถตำรวจไปเสร็จสรรพนะครับพร้อมกับแจ้งข่าวดีให้กับมิซึฮิโกะว่า receiver นั้นพังไปแล้วนะจ๊ะตัวเธอนะครับมิซึฮิโกะก็บอกว่าเสียดายจังเลยอุตส่าห์แบบเอามาแล้วก็กะว่าจะใช้เป็นประโยชน์ได้นะซึ่งอายุมิเกนตะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเฮ้ยมันไม่มีประโยชน์ได้ยังไงเล่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถช่วยไขคดีและก็ช่วยจุนโกะจังในวันนี้ได้นะมิซึฮิโกะอ่ะก็ถือว่าเป็นการ positive thinking ครั้งสุดท้ายนะครับมิซึฮิโกะก็ถ้าช่วยเด็กผู้หญิงคนใดคนนึงก็ถือว่ามันหมดหน้าที่ของมันแล้วกันละกันนะอ่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการจบคดีไปครับผมจบคดีนะแต่ว่าเรื่องราวของโคนันยังไม่จบครับผมโคนันบอกว่าโอ้ my god ตอนนี้รันแข่งคาราเต้เสร็จไปแล้วใช่ไหมเนี่ยโคนันก็เลยรีบวิ่งไปที่สนามแข่งนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีพวกวัยรุ่นเดินสวนคุยกันว่าโอ้การต่อสู้ของนักคาราเต้หญิงสีน้ำเงินคนนั้นนะสุดยอดมากๆเลยนะชื่ออะไรนะอ๋อชื่อรันใช่ไหมโอ้โหท่าจระเข้ฟาดหางของเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆสามารถเผด็จศึกเนี่ยแล้วก็ได้แชมป์ไปแล้วด้วยนะคือโคนันฟังประมาณนี้ครับผมแล้วก็ <laughs> ได้ถ้าอย่างนั้นเราต้องทำเนียนเสร็จปุ๊บรันก็โผล่มาครับผมพอดีเลยจังหวะให้คิวนะครับบอกว่าโคนันคงไม่ได้มาดูพี่แข่งใช่ไหมโคนันก็เลยบอกว่าทำไมผมจะไม่มาล่ะครับพี่รันครับเนี่ยผมเห็นเลยนะว่ารอบชิงเนี่ยพี่รันใช้ท่าจระเข้ฟาดหางจัดการกับคู่แข่งซะอยู่หมัดเลยนะแล้วรันก็บอกว่าเดี๋ยวโคนันคุงพี่ใช้ท่าจระเข้ฟาดหางไปตอนรอบรองชนะเลิศส่วนรอบชิงเนี่ยผู้เข้าแข่งขันเขายอมถอนตัวพี่ก็เลยชนะเลิศมาได้แสดงว่าโคนันคุงผิดสัญญากับพี่ไม่มาดูการแข่งใช่ไหมนะและทีนี้โคนันก็ว่ายความแตกหนีดีกว่ากว่า นะครับก็จบไปนะครับผมสำหรับคดีนี้ดูอารมณ์คดีมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่มันซีเรียสหนักหนาขนาดนั้นเนาะแต่ก็ถึงขั้นมีคนเกือบตุยไปคนหนึ่งอะไรอย่างงี้นะความ hardcore ก็ไปตกอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าใดๆก็ตามแล้วพวกนักสืบเยาวชนก็สามารถที่จะแก้ไขคดีนี้กันไปได้อีกครั้งหนึ่งเป็นคดีแรกของซีซั่น3ที่แก๊งนักสืบเยาวชนโชว์ของกันให้เราเห็นนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างรู้สึกยังไงกับคดีนี้นะครับมีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยและเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้าของเรื่องโคนันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ